สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเติมหมึกเครื่องปริ้นนะครับหมึกของเราหมดนะครับหมึกสี และหมึกขาวดำนะครับ เครื่องปริ้น เอช พี สองหกสองสาม นะครับหรือรุ่นอื่นที่เป็น เอช พี นะครับ ก่อนอื่นผมจะพิมพ์ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายเอกสารนะครับถ่ายเอกสารสีให้ดูนะครับ ถ่ายเอกสารสีให้ดู หมึกหมดนะครับ น่าจะเหลือแต่สีแดง นิดหน่อย เห็นไหมครับหมึกหมด จริงๆต้องออกมาเป็นสีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นแล้วก็ แกะตลับหมึกออกมานะครับ ตลับหมึกก็ไม่ยาก เปิดตัวนี้นะครับออกมาปึ๊บมันก็จะมีอยู่ข้างในนะครับ ล็อกออกมาปึ๊บ หมึกก็จะวิ่งมาอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ เติมสีก่อนครับอันแรก เรามาเติมสีกันก่อนเลย กดลงนะครับกดลงแล้วก็ดึงออกเลย เห็นไหมครับ กดลงแล้วก็ดึงออกเลย เดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับตลับหมึกเป็น เอช พี หกห้า นะครับ เอช พี หกห้า ตลับหมึกนะครับแล้วก็มาแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับ เดี๋ยวผม จะค่อยๆแกะออกนะครับ เพื่อเราจะปิดคืนนะครับแกะออกแล้ว ติดอยู่นี่นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนมันหมึกสีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ รูข้างบน รูข้างบนตรงนี้นะครับ จะเป็นสีสีสีแดงนะครับที่เป็นรูเดียวจะเป็นสีแดง ด้านซ้ายมือจะเป็นสีเหลืองนะครับ ด้านขวามือจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือเราไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้จิ้มฟัน จะชัวร์ดีนะครับ ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะครับ จิ้มลงไปดูได้นะครับ ยกขึ้นมาเข้ามาดูนะครับ แต่ต้องกลับด้านกันนะครับ จะเป็นหมึกสีอะไรนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สีก็ เดี๋ยวผมจะเติมสีแดงก่อนนะครับ เติมสีแดงก่อน อุปกรณ์ของเราก็ มี สลิงนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีสลิง ซื้อร้านขายยาอันละสิบบาทนะครับ ผมจะไม่เติมเยอะนะครับผมจะเติมแค่ มันเติมเยอะนะมันจะล้น ผมจะเติมแค่ประมาณ สองซีซีนะครับ ผมจะไม่แกะนะครับผมจะทิ่มเข็มลงไปเลย แล้วก็ดึงดึงสีขึ้นมาเลยนะครับ ดึงสีขึ้นมาเลย ถ้าเติมเยอะแล้วมันจะล้นออกนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือทิชชู่ ทิชชู่นี่เดี๋ยวมันจะหก นะครับทำความสะอาดให้ดี วิธีการเติมก็ สีแดงใช่ไหมครับ ให้คว่ำหัวลงอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ ถ้าเราตั้งอย่างนี้ถ้ามันล้นมันจะไหลมาเข้ารูอื่นนะครับ ถ้าเราตั้งอย่างนี้ มันจะไหลเข้ารูอื่นเราต้อง คว่ำหัวมันลงอย่างนี้ถ้ามันล้นมันก็จะไหลออกอันนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับเสียบลงไปให้สุดครับ แล้วก็ ค่อยๆ นะครับ ค่อยๆไล่สีลงนะครับ ค่อยๆนะครับแล้วก็ดึงเข็มขึ้นเรื่อยนะครับ ถ้าเราถ้าเราถ้าเรา กดแรงมันก็จะลงข้างล่างเห็นไหมครับหมึก เราต้องดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเติมลงไปดึงมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ หมดแล้ว ของผมมันหยดใช่ไหม เสียบลงไปลึกเกินจะหยด หยดก็ไม่เป็นไรนะครับเช็ดออกได้ โอเคครับสีแดงออกแล้ว เพิ่มอีกนิดหน่อย เพราะว่ามันหยดลงไปครับเมื่อกี้ครับ ไม่หยดเยอะแล้วก็ เช็ดเข็มก่อน เสียบลงไปแล้วก็ เพิ่มเมื่อกี้มันหยด ถ้ามันล้นแล้วก็ดึง ดึงดึงขึ้นนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด อย่าให้ไปเลอะ ตรงรูอื่นนะครับ ทีนี้ก็ เสร็จเป็นหนึ่งสีนะครับ สลิงต้องใช้ของใครของมันนะครับ สีใครสีมัน ต่อมาก็ เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ เหมือนกัน สีเหลืองก็ทิ่มลงไปเลยนะครับ ดึงขึ้นมา ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะล้นนะครับ เช็ดเข็ม สีเหลือง สีเหลืองอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าหันตัวนี้ขึ้นข้างบนอยู่ด้านซ้าย วิธีการเติมก็ให้พลิกตะแคงลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปครับ ก็ค่อยๆ ค่อยๆนะครับ ดึงเข็มขึ้นมาเรื่อยนะครับ เมื่อกี้สีแดงผมเติมไปนี้แล้วมันหลิด ไหลออก โอเคครับ เตรียมทิชชู่ไว้ก่อน ต่อมาครับ สีน้ำเงินครับ มาก็เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็เหมือนกันครับ จิ้มลงไป แล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ประมาณสองซีซี ก็ เช็ดเข็มนะครับ สีน้ำเงินก็จะอยู่ตรงข้ามกับสีเหลือง แล้วก็กลับอย่างนี้ให้มันมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับเติมหมึก มันผมไปกดสีแดงมันไหลออก ตรงข้างหน้าเลยกดแรงเกิน ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ ครับมันจะล้นขึ้นมาแล้วก็ดึงสีออกฟืบนิดนึง ครับ ถ้าเหลือเราก็ คืนได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสสี ครับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาหมึก ตลับหมึกครับมากดดูนะครับ ตัวนี้มีแค่สีแดงกับ สีเหลืองสีน้ำเงินยังไม่มานะครับ ใช่ไหมครับ สีน้ำเงินยังไม่มา มีแค่สีแดงกับสีเหลือง สีน้ำเงินยังไม่มา เราจะทำยังไงถ้าสีน้ำเงินยังไม่มา ให้ทิ่มเข็มลงไป ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ สีน้ำเงินยังไม่มาก็ ดูดไม่ต้องดูดเยอะนะครับเพราะมัน เริ่มเต็มฟองน้ำแล้วเอามานิดเดียวนะครับ สีน้ำเงินมานิดเดียว แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ สีน้ำเงิน เอาลงไปลึกๆหน่อยนะครับเมื่อกี้ไม่ลึก ค่อยๆกดนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันว่าสีน้ำเงินมาอย่าง มาแล้วใช่ไหมครับสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินมาแล้ว ครับสีน้ำเงินสีแดงมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะสีน้ำเงินมันออกมาเยอะกว่าเราก็เช็ดเช็ดหัวกัน นะครับครบสีละ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดคืนนะครับ ปิดคืน เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เรามาลอง ถ่ายเอกสารกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สำหรับหมึกที่เราเติมเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับเราหมึกจะวิ่งมาหาเราอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ เอา ด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านสีเหลืองนะครับ ยัดเข้าไปนะครับที่มันเป็นแผ่น ครับล็อกกึ๊บ นะครับที่ว่าโชว์หมึกหมดนะครับ อ้าวต่อมาเรามาถ่ายเอกสารดูนะครับ ถ่ายเอกสารสีนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราเติมหมึกไปนะครับ มาแล้วครับ เป็นสีแล้วครับ เห็นไหมครับ แต่จะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่ง แตกต่างกับ ต้องพิมพ์อีกสักสองรอบก็ได้แล้วครับ แตกต่างกันไหมครับ ตอนแรก คลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ